นี่ครับ บรรยากาศเช้านี้ครับแถวแถว ใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละครับ แถวปริมณฑลนะครับแถวนนทบุรีครับมีสวนมีป่าอากาศดีมากครับ อันนี้น่าจะเป็นต้นนี่ครับ ต้นมะเดื่อ ต้นมะเดื่อครับ ต้นต้นใหญ่ๆมือต้นอะไรครับเนี่ย บรรยากาศดีมากเลยแต่รกไปนิดนึงเลย เราชอบบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ครับ มองไปไกลก็เห็นต้น ต้นหมากนะครับยืนอยู่ต้นหนึ่ง นี่ครับมี ผักตำลึงป่านะครับ หรือว่าตำลึงทองครับ หรือว่า ผักกระทกรกแล้วแต่จะเรียกนะครับนี่ นี่ครับเป็นกอใหญ่มากเลยครับ กระทกรก หรือทางภาษาอีสานเรียกว่า ผักหลอกหลีบ แต่ละภูมิภาคก็เรียกต่างกันไปครับ นี่ ดูดิครับ ส่วนไอ้ใบใหญ่ๆนี่ไม่รู้ใบอะไรครับเนี่ย ไอ้ที่ใบใหญ่ๆเหมือนรูปหัวใจนี่ไม่รู้ ดูนะครับ ช่อช่อยอด ยอดอ่อนๆนี่ครับนี่ครับ ไม่รู้เป็นผักหรือเป็นอะไรมันครับนี่ใบมันเป็นอย่างนี้นี่ มีทั้งกระถินมีทั้ง นี่ ตำลึงทองหรือตำลึงป่าอะไร นี่ใบใหญ่ๆนี่ใบมันสวยนะใบคล้ายๆใบนี้ครับ รูปหัวใจครับ นี่ โอ้โหเนี่ย นู่นมองไปนู่นก็เห็นต้น ต้นหมากก็เลยนะต้นต้นหมากหรือต้นหนึ่ง ส่วนอีกต้นหนึ่งก็เอียงไปแล้วครับเหมือนจะล้มแล้วครับ ช่วงนี้รกนะครับเพราะว่าหน้าฝนครับก็ วัชพืชก็จะ เจริญเติบโตไว นะครับงูเงี้ยวเขี้ยวขอก็อาจจะมีแต่ว่าก็ต่างคนต่างอยู่ครับ เขาก็ไม่ออกมาถนนนะครับ อาจจะมีก็อยู่ในป่ารกๆนะครับ นี่ครับ บรรยากาศสวนน้อยย่านกรุงเทพปริมณฑลนะครับแถวนนทบุรีนะครับ ยังมีสวนมีป่าอย่างนี้นะอากาศดีมากนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับท้องฟ้าก็มีเมฆ เล็กน้อยนะครับ อาจจะมีฝนช่วงบ่ายๆนะครับ อันนี้ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรจำไม่ได้นะครับนี่ นี่ครับ นี่ผักวัชพืชเขียวชอุ่มชุ่มชื้นเต็มไปหมดแล้ว นี่ครับยอดผัก สำหรับคนที่ชอบป่าชอบธรรมชาตินะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับไม่มีสาระอะไรครับ นี่ครับยังเป็นป่าเป็นสวนอยู่ครับนู่นต้นกล้วยตานีครับตรงนั้นครับ นี่มันดอกอะไรมันเนี่ย รกมาก รกนี้มีงูงู อาจจะมีงูก็ได้นะรกๆ อ้าวนี่คือนี่ครับพญานาค ใครทำร้ายพญานาคพังหมดแล้วครับนี่นี่ โอ้โหเนี่ยพญานาค นาคทองครับ แต่โดนรถเหยียบพังไปแล้วครับ ไม่รู้ใครเอามาวางทิ้งไว้ครับรถเหยียบไปแล้วครับ นี่บัก นี่ตำลึงป่าครับ หรือว่ากระโทกรกแล้วแต่จะเรียกครับ ทางอีสานก็เรียกผักหลอกลีบนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆนะครับ ตอนนี้วันที่หก อาทิตย์ที่หกนะครับกรกฎาคมนะครับ ขอให้ทุกคนนั้น จงมีความหวังเฮงๆรวยๆต่อไปครับอย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังครับ อะไรจะเกิดขึ้นแต่พวกเราก็ยังต้อง ชีวิตก็ยังต้องดำเนินต่อไปครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ